Traffic Channel TV Online.
กรรมการติดตามและประเมินผลการปฏิบัติงาน หรือ กตป. สำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ หรือ กสทช. ร่วมกับมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ จัดประชุมสนทนากลุ่ม ภายใต้โครงการจ้างที่ปรึกษาติดตามตรวจสอบ และประเมินผลตามนโยบาย กสทช. ที่สำคัญ ในด้านการคุ้มครองผู้บริโภคประจำปีพุทธศักราช 2567
สวัสดีครับ ผมสมศักดิ์ หินรุ่ง ผู้สื่อข่าวภาคสนาม Traffic Channel TV Online หรือสโลแกนใหม่ที่ บก. ตั้งให้นักข่าวเรเที่ยว แต่ไม่ได้เที่ยวไปไหนครับ เที่ยวมาหาข่าวที่ดีมีสาระ และชัดเจน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ขณะนี้ผมมายืนอยู่ที่ ณ จุดโรงแรม ทีเค แจ้งวัฒนะนะครับ เดี๋ยวเราจะพาท่านไปชมกิจกรรมนะครับ วันนี้ก็มีการสนทนากลุ่ม กตป. นะครับ ไปดูและไปชมกิจกรรมข้างในเลยครับ
กรรมการติดตามและประเมินผลการปฏิบัติงานด้านการคุ้มครองผู้บริโภค สำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ หรือสำนักงาน กสทช. ร่วมกับมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ ที่ปรึกษาโครงการ จัดประชุมสนทนากลุ่ม ภายใต้โครงการจัดจ้างที่ปรึกษาติดตามตรวจสอบและประเมินผลตามนโยบาย กสทช. ที่สำคัญในด้านการคุ้มครองผู้บริโภคประจำปีพุทธศักราช 2567 เมื่อวันศุกร์ที่ 13 กันยายน พุทธศักราช 2567 ณ โรงแรม ทีเค พาเลซ แอนด์ คอนเวนชั่น กรุงเทพมหานคร โดยมีนางสาวอารีวรรณ จตุทอง กรรมการติดตามและประเมินผลการปฏิบัติงานด้านการคุ้มครองผู้บริโภค เป็นประธานเปิดการประชุม ร่วมกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.นิเวศน์ อรุณเบิกฟ้า ผู้อำนวยการสำนักพัฒนาทรัพยากรมนุษย์และพันธกิจสังคม มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ ดำเนินการจัดประชุมพร้อมด้วยคณะที่ปรึกษาโครงการ โครงการจ้างที่ปรึกษาติดตามตรวจสอบและประเมินผลตามนโยบาย กสทช. ที่สำคัญในด้านการคุ้มครองผู้บริโภคประจำปีพุทธศักราช 2567 ดำเนินการตามพระราชบัญญัติองค์กรจัดสรรคลื่นความถี่ และกำกับการประกอบกิจการวิทยุกระจายเสียง วิทยุโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมพุทธศักราช 2553 และที่แก้ไขเพิ่มเติม ซึ่งกำหนดให้มีคณะกรรมการติดตามและประเมินผลการปฏิบัติงาน มีอำนาจหน้าที่ในการติดตามตรวจสอบ และประเมินผลการดำเนินการและบริหารงานของ กสทช. ที่สำนักงาน กสทช. และเลขาธิการ กสทช. เป็นประจำทุกปี โดยในปีพุทธศักราช 2567 นี้ กรรมการติดตามและประเมินผลการปฏิบัติงานด้านการคุ้มครองผู้บริโภค ได้กำหนดนโยบายที่สำคัญด้านการคุ้มครองผู้บริโภคที่ต้องติดตามตรวจสอบและประเมินผล 2 เรื่อง 1. การติดตามตรวจสอบและประเมินผล เงื่อนไขหรือมาตรการเฉพาะภายหลังการรวมธุรกิจระหว่างบริษัท แอดวานซ์ ไวร์เลส เน็ตเวิร์ก จำกัด และบริษัท ทริปเปิลที บรอดแบนด์ จำกัด มหาชน เพื่อการคุ้มครองผู้บริโภค และ 2 การติดตามตรวจสอบและประเมินผลการสนับสนุนส่งเสริมและคุ้มครองผู้บริโภค ของกองทุนวิจัยและพัฒนากิจการวิทยุกระจายเสียง วิทยุโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมเพื่อประโยชน์สาธารณะ โครงการจ้างที่ปรึกษาติดตามตรวจสอบและประเมินผลตามนโยบาย กสทช. ที่สำคัญในด้านการคุ้มครองผู้บริโภคประจำปีพุทธศักราช 2567 มีระยะเวลาดำเนินงานทั้งสิ้น 210 วัน โดยมีแผนการดำเนินงานเริ่มต้นจากการเตรียมการ และการจัดการเก็บรวบรวมข้อมูลข้อเท็จจริงต่างๆ ที่เกี่ยวข้อง โดยแบ่งออกเป็น 2 ประเด็นคือ 1. การรวบรวมข้อมูลข้อเท็จจริง และบริบทต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับหัวข้อที่ศึกษา โดยวิธีการทางเอกสารจำนวน 2 เรื่อง และ 2. การรวบรวมข้อมูลเพื่อประกอบการติดตามตรวจสอบและประเมินผลตามนโยบาย กสทช. ที่สำคัญในด้านการคุ้มครองผู้บริโภคจำนวน 2 เรื่อง ซึ่งประกอบด้วยขั้นตอนดังนี้ 1. วางแผนเพื่อสำรวจข้อมูลข้อเท็จจริง ข้อคิดเห็น และข้อเสนอแนะของผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียที่เกี่ยวข้อง ตามหลักวิชาการและระเบียบวิธีวิจัยอย่างเหมาะสม 2. การจัดประชุมระดมคลังสมองหรือ Think Tank กลุ่มตัวอย่างประกอบด้วยผู้บริหารหรือผู้แทน หรือผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับประเด็นที่ศึกษา 3. การสัมภาษณ์เชิงลึกหรือ In-depth Interview กลุ่มตัวอย่างใน 2 เรื่องที่ศึกษา 4. การจัดประชุมสนทนากลุ่มหรือ Focus Group เพื่อการติดตามตรวจสอบและประเมินผล 5. การจัดประชุมสนทนากลุ่มย่อย Interview Group ทั้งสองเรื่องที่ศึกษา 6. การจัดประชุมเวทีรับฟังความคิดเห็นสาธารณะ Public Hearing ของผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียจำนวน 4 ครั้ง ณ กรุงเทพมหานคร เชียงใหม่ สุราษฎร์ธานี และอุบลราชธานี และ 7. การจัดทำแบบสอบถาม Questionnaire ตามระเบียบวิธีวิจัย โดยการออกแบบเครื่องมือ และสำรวจความคิดเห็นของผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียที่เกี่ยวข้องในทุกภูมิภาค และจบด้วยการวิเคราะห์และสรุปผลการติดตามตรวจสอบและประเมินผล หลังจากนั้นจะมีการจัดทำสรุปผลการศึกษาเพื่อเผยแพร่ Pocket Book รวมถึงการประชุมรับฟังความคิดเห็นผลการศึกษาจำนวน 2 เรื่อง และจัดแถลงข่าวต่อไป
ความยั่งยืน สำนักงานกสทช.นั้นนะคะได้มีนโยบายที่สำคัญในรอบปี 2517 อย่างไรบ้าง ซึ่งดิฉันเองได้พิจารณาจากสิ่งที่กสทช.เนี่ยได้มี เรียกว่าคำสั่งที่สำคัญและเกี่ยวข้องกับผู้บริโภคโดยตรงก็คือเรื่องของการควบรวมระหว่าง AIS กับ Tree Broadband ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยผลกระทบกับผู้บริโภคซึ่งเป็นผู้ใช้บริการเน็ตบ้านเนี่ยจำนวนมากมายมหาศาลคือหลักหลายสิบล้านคนทีเดียว ดังนั้นเราก็อยากรู้ว่าสิ่งเหล่านี้กสทช.เองได้มีการออกมาตรการไปแล้วนะคะที่จะต้องคุ้มครองผู้บริโภคแต่การดำเนินการเป็นอย่างไรและในส่วนของผู้ประกอบกิจการนั้นเนี่ยได้ดำเนินการตามที่กสทช.มีมาตรการพิเศษไปแล้วหรือไม่อันนี้คือสิ่งที่เราก็อยากจะรับรู้เช่นเดียวกันโดยที่ต้องฟังเสียงของประชาชนเป็นหลักโดยเฉพาะผู้บริโภค ที่เป็นผู้ใช้บริการของสองค่ายนี้นะคะส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นประเด็นสำคัญของปี 2017 ในเล่มนโยบายคือเรื่องของกองทุนกตปส.หรือกองทุนวิจัยและพัฒนาในกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมเพื่อประโยชน์สาธารณะเพราะเรามองว่าเรื่องนี้โดยส่วนใหญ่ประชาชนเองแทบจะรู้เรื่องนี้น้อยมากนอกจากจะเป็นผู้ที่ใกล้ชิดเกี่ยวข้องกับกองทุนก็คืออาจจะเคยเขียนเงินขอรับการสนับสนุนกองทุน แต่ว่าจริงๆแล้วเงินกองทุนที่ได้มาเนี่ยเป็นเงินที่มาจากประชาชนผ่านไปยัง ผู้ประกอบกิจการผู้ประกอบการเอาเงินที่ได้กำไรจากประชาชนเนี่ยแหละค่ะส่งเข้ากองทุนดังนั้น เรื่องนี้ดิฉันเองก็มีความเห็นว่ามันควรจะเข้าไปดูในมิติของการคุ้มครองผู้บริโภคด้วยว่าเงินที่อยู่ในกองทุนเหล่านี้ที่มากมายระดับหมื่นล้านเนี่ยมีการ สนับสนุนให้โครงการที่เกี่ยวข้องกับการคุ้มครองผู้บริโภคมากน้อยแค่ไหนโดยเฉพาะคุ้มครองผู้บริโภคใน3กิจการของกสทช.ด้วยนะคะ ไปนะคะว่าในส่วนของการจัดทำเล่มรายงานการติดตามตรวจสอบและประเมินผลการปฏิบัติงานของกสทช.ในเล่มนโยบายประจำปี 2017 เนี่ยได้มอบหมายให้กับมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เป็นผู้รับผิดชอบในเรื่องของการจัดทำรายงานดิฉันเองความคาดหวังแรกดิฉันก็หวังและเป็นห่วงมากว่ามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ซึ่งอยู่ในพื้นที่ทางภาคใต้ของไทยเองจะสามารถดำเนินการในเรื่องของการจัดทำเล่มรายงานเป็นไปตามกรอบวิธีวิจัยนะคะแล้วก็ใช้กระบวนการการมีส่วนร่วมของประชาชนอย่างเต็มที่มากน้อยแค่ไหนอันนี้ประเด็นความคาดหนึ่งก็ คาดหวังว่า เขาคงทำงานได้อย่างดีเนื่องจากว่าได้รับทราบข้อมูลว่ามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เองเคยทำรายงานนะคะวิจัยให้กับหน่วยงานองค์กรอิสระอย่างปปช.มาก่อนนะคะก็เลยคิดว่าเขาน่าจะมีประสบการณ์ในแง่เรื่องนี้อย่างดีไม่งั้นองค์กรระดับที่เป็นองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญคงไม่ไว้วางใจให้เขาดำเนินการส่วนที่สองคือความคาดหวังว่า การจัดกระบวนการการมีส่วนร่วมของประชาชน ซึ่งมีรูปแบบหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการทำแบบสอบถามนะคะ 2,500 ชุด การทำ Think Tank นะคะ ก็คือเวทีคลังสมองให้ผู้ที่เกี่ยวข้องกับงาน แล้วก็มีมุมมองแบบ bird eye view คือมุมมองเข้าใจในบริบทเกี่ยวกับเรื่องของงานกสทช.เนี่ยให้มุมมองกับมหาวิทยาลัยได้ และเวที Focus Group อย่างที่เราวันนี้จัดขึ้นนะคะ ก็คือเชิญผู้ที่เกี่ยวข้องกับเนื้องานทั้งหมดมาให้มุมมองปัญหา ตลอดจน เวทีขนาดใหญ่ก็คือเวที Public Hearing ซึ่งจะจัดขึ้นทั่วประเทศไทยเป็นเวทีที่ต้องให้ประชาชนทุกพื้นที่ และทุกกลุ่มเป้าหมายมาเข้าร่วมเวทีอย่างน้อย100คนเนี่ย เขาเป็นคนที่เกี่ยวข้องและสามารถจะให้ข้อมูลอย่างตรงไปตรงมาไม่มีคติเป็นกลางนะคะ ตรงนี้ก็จะนำไปสู่ ผลวิเคราะห์ ซึ่งทางมหาวิทยาลัยเองก็ต้องไปศึกษางานต่างประเทศด้วย ว่ามีประเทศไหนบ้างที่มีลักษณะงานใกล้เคียงกับสิ่งที่ประเทศไทยเรากำลังดำเนินการอยู่ ไม่ว่าจะเป็นการควบรวมกิจการในกิจการโทรคมนาคม หรือประเด็นเรื่องของกองทุนที่สนับสนุนดูแลผู้บริโภคในกิจการของกสทช.หรือใกล้เคียงกันเนี่ย ว่าต่างประเทศมีมุมมองต่อเรื่องนี้อย่างไร ตรงนี้ค่ะสุดท้ายมันก็นำมาสู่เป็นตัวรายงาน และดิฉันเองก็คาดหวังสุดท้ายค่ะว่ารายงานที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ดำเนินการเนี่ยมันจะเป็นประโยชน์กลับไปยังทางกสทช.เอง ตลอดจนภาคประชาสังคมและประชาชนทุกท่าน เพราะว่ารายงานฉบับนี้จะต้องนำไปเสนอต่อรัฐสภา ก็คือสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภาเนี่ยได้มีการพิจารณาตัวรายงาน เพื่อให้ความเห็นต่อกสทช.และนำให้กสทช.เองไปปรับปรุงแก้ไขสิ่งที่เขาอาจจะยังติดขัดหรือเป็นปัญหาอยู่ หรือถ้าเกิดเรื่องใดดีขึ้นแล้ว หรือควรสนับสนุนเพิ่มเติมก็จะได้เป็นแนวทางในการทำงานของกสทช.ต่อไปในอนาคตค่ะ
สุดท้ายนี้มีอะไรกล่าวเพิ่มเติมนะครับเชิญครับ
สุดท้ายนี้ก็คงต้องฝากไปยังทุกท่านนะคะ ที่กำลังติดตามดิฉันอยู่ในขณะนี้ หรือกำลังฟังการสัมภาษณ์อยู่ว่าถ้าเป็นไปได้อยากให้ท่านเนี่ยให้ความสำคัญเกี่ยวเรื่องของกิจการ โดยเฉพาะกิจการโทรคมนาคมที่เราอยู่ในยุคหลอมรวมนะคะ ก็คือเราอาจจะไม่ได้พึ่งพากิจการกระจายเสียงกระจายโทรทัศน์แบบเดิมอีกต่อไป ในช่วงเวลาที่เรียกว่าเทคโนโลยีก้าวล้ำนำหน้า เราเองถ้าเราปล่อยไปไม่ได้สนใจไม่ให้ความสำคัญ เราอาจจะ เจอคนที่ไม่ดีที่ใช้เทคโนโลยีมาหลอกลวง การส่ง SMS หลอกลวง หรือว่ามิจฉาชีพอาชญากรรมออนไลน์ ที่อาจจะมา หลอกลวงเงินทองทรัพย์สินที่เราหามาได้อย่างยากลำบาก บางท่านที่เป็นข้าราชการเกษียณอายุต้องหมดเนื้อหมดตัวสูญเสียเงินทองที่เก็บสะสมมาทั้งชีวิต ดังนั้นสิ่งที่สำคัญท่านต้องมีสติ ในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีด้วย ยิ่งเราใกล้ชิดกับมันมากเท่าไหร่ มันก็เหมือนดาบสองคม มันอาจจะทำให้เราได้รับประโยชน์มากมาย แต่มันก็อาจจะทำให้เราเสียหายได้ทั้งหมดเช่นเดียวกันค่ะ ก็ต้องฝากประเด็นนี้ไว้ด้วยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
Traffic Channel TV Online.